ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พามา เบิ่ง กินเจมื้อสุดท้ายของภูเก็ตครับ มื้อนี้เขาก็สิส่งพระ ตอนนี้เราก็อยู่สะพานหินครับ
ธูปใหญ่ทรงจูอ๋องนะคะขอเชิญด้านหน้านะคะ
สะพานหิน ศาลเจ้าสะพานหิน
ด้านหน้าเต็นท์ธูปเทียนนะคะจะมีธูปใหญ่ทรงจูอ๋องพร้อมประทัดนะคะไว้ให้พ่อลูกทั่ว
เขาก็สิมารอส่งพระตอนประมาณ
ผู้ศรัทธาทุกท่านได้อวยพรกันนะคะ ธูปใหญ่ทรงจูอ๋องนะคะแล้วก็ประทัดนะคะจะอยู่ด้านหน้านะคะด้านเต็นท์ขายด้านเต็นท์นะคะด้านหน้าศาลเจ้าเชิญได้เลยนะคะ
เที่ยงคืนนะครับเริ่ม เขามารอถ่าส่งพระ อยู่ปลายแหลมสะพานหินครับ พี่น้องชาวภูเก็ต มาปูสาดปูเสื่อ นั่งถ่าส่ง บรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องประรำพิธี ของพระสงฆ์ พระครับ มานั่งท่า ต้องรอเวลาท่าถึงเที่ยงคืนครับ
สำหรับรูปใหญ่ของส่งนะคะขอเชิญด้านนี้เลยนะคะขอเชิญทูปเทียนแล้วก็มีที่โสนี้นะคะ
ตรงนี้ก็ศาลเจ้าของ
สำหรับรูปใหญ่ส่งอยู่อ่องนะคะก็ขอเชิญด้านหน้าศาลเจ้านะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะยืนรอให้ท่านไป
ของปลายแหลมสะพานหิน ศาล
บูชาอยู่นะคะ รูปใหญ่อยู่อ่องนะคะส่งอยู่อ่องนะจะชุดละห้าสิบบาทนะคะขอเชิญเลยนะคะ หรือแล้วแต่ท่านจะทำบุญนะคะ ในหนึ่งชุดจะมีเทียนแล้วก็มีธูปนะคะพร้อมทั้งโสนี้นะคะ